เมนูนี้เปลืองข้าวและทำง่ายมากเลยค่ะ หมูก้อนกรอบนอกนุ่มในแบบไม่ต้องใช้น้ำมันสักนิดที่ว่าง่ายก็เพราะเราจะทำในหม้อทอดกรอบไร้น้ำมันทั้งการอบหมูและทำกระเทียมเจียวเลยค่ะ ก็เริ่มจากการหมักหมูบดด้วยซีอิ๊วขาวซอสหอยนางรมน้ำตาลทรายและสามเกลอนะคะขยำคลุกเคล้าให้เข้ากันหมักไว้สัก สามสิบ นาทีขึ้นไปค่ะ ส่วนการทำกระเทียมเจียวเราจะใช้เป็นกระเทียมไทยโขลกแค่พอหยาบผสมกับน้ำมันรำข้าวและเกลือเล็กน้อยคนผสมรวมทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ แล้วเราจะเอาเข้าหม้อทอดกรอบไร้น้ำมันแบบดิจิตอลขนาด ห้า ลิตรจาก Seagull นะคะ โดยจะตั้งอุณหภูมิไว้ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ องศา และใช้เวลา แปดถึงสิบ นาทีค่ะ ระหว่างอบจะเปิดเขาออกมาคนๆสักรอบก็ได้นะคะ เท่านี้ก็ได้กระเทียมกรอบหอมๆแล้ว ส่วนหมูเราก็จะปั้นเป็นก้อนขนาดเท่าลูกชิ้นกำลังดีค่ะ แล้ววางเรียงลงในหม้อได้เลย จากนั้นจะตั้งอุณหภูมิไว้ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา และใช้เวลา สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ อบแค่รอบเดียวความร้อนก็กระจายทั่วถึงทำให้หมูสุกทั่วทั้งชิ้นเลยค่ะ ได้กินคู่กับกระเทียมกรอบๆราดซอสพริกสักหน่อยมีต้องอยากเบิ้ลข้าวแน่นอน ส่วนใครที่สนใจหม้อทอดกรอบไร้น้ำมันแบบดิจิตอลขนาด ห้า ลิตรจาก Seagull ตอนนี้มีจัดโปรโมชั่นพิเศษกดสั่งซื้อที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยค่ะ